ศาสตร์ที่เกี่ยวกับฟิสิกส์การแพทย์ทั้งหมดค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันนะคะ ก็คือรังสีรักษา รังสีวินิจฉัย และเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ ซึ่งฟิสิกส์การแพทย์นะคะ จะเกี่ยวกับการประกันคุณภาพของเครื่องมือค่ะ การวัด การวางแผนการคำนวณ และการตรวจสอบปริมาณรังสี เพื่อการรักษาในงานรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ เพื่อประเมินความเสี่ยงจากการถ่ายภาพทางรังสีวินิจฉัยด้วยค่ะสำหรับลักษณะของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์การแพทย์นะคะ โดยนิสิตจะสามารถเลือกหัวข้อวิจัยต่างๆ เช่น การวัดปริมาณรังสี การวางแผนการรักษา รังสีชีววิทยา การประมวลผลภาพทางการแพทย์ ปัญญาประดิษฐ์ มอนติคาโลนะคะ และการป้องกันอันตรายจากรังสีค่ะ ซึ่งงานวิจัยเหล่านี้มีประโยชน์ต่อองค์ความรู้นะคะ ในทางการแพทย์มากๆค่ะคณะได้สนับสนุนในเรื่องของห้องปฏิบัติการค่ะ โดยจะมีห้องปฏิบัติการของภาควิชารังสีเทคนิคนะคะ แล้วก็มีห้องปฏิบัติการกลางของคณะสหเวชศาสตร์ คณะยังมีความร่วมมือนะคะ กับหน่วยงานภายนอกค่ะ เช่น คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร โรงพยาบาลพุทธชินราชค่ะ โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีค่ะ เพื่อที่จะให้นิสิตมีโอกาสทำปฏิบัติการภายนอกมหาวิทยาลัย ได้ทำงานวิจัยร่วมกับสถาบันภายนอก คณะสหเวชศาสตร์มีเครื่องมือพื้นฐานสำหรับการวิจัยค่ะ เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องมือวัดปริมาณรังสีค่ะ อุปกรณ์ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพของเครื่องมือทางรังสี โปรแกรมจำลองการรักษา เครื่อง ทรี ดี Printer ค่ะ จากความพร้อมและด้านห้องปฏิบัติการล้วนเป็นปัจจัยส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนด้านการทำวิจัยและนวัตกรรมให้กับนิสิตค่ะคณะก็มีโครงการทุนแก้วเจ้าจอมค่ะ ซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่สนับสนุนนะคะ ในเรื่องของค่าเล่าเรียนให้กับนิสิตค่ะ โดยที่นิสิตสามารถที่จะสมัครขอรับทุนได้ สำหรับทุนนี้นะคะ เป็นทุนตลอดหลักสูตร หลักสูตรฟิสิกส์การแพทย์นะคะ ก็มี สอง ปีการศึกษา เมื่อนิสิตได้รับทุนแล้วก็จะได้รับทุนสนับสนุนค่าเทอมทั้ง สอง ปี นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีทุนสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์เป็นทุนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ยังมีทุนในเรื่องของทุนกยศซึ่งนิสิตจะสามารถที่จะยื่นกู้กยศได้ เราก็ยังมีกิจกรรม เอ เอช เอส Grad Innovative นะคะ Innovative Minds เป็นกิจกรรมอบรมระยะสั้นนะคะ เมื่อนิสิตทำการอบรมแล้ว ก็จะสามารถ generate proposal ขึ้นมานะคะ แล้วก็นำ proposal นั้นนะคะ เข้าร่วมประกวดเพื่อชิงรางวัลนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาทต่อ หนึ่ง รางวัล รวมทั้งสิ้น สาม รางวัลค่ะ คณะก็ยังมีการส่งเสริมและก็สนับสนุนนะคะ ให้นิสิตขอทุนจากทางบัณฑิตวิทยาลัย จากแหล่งทุนภายนอกต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์และ Facebook ของคณะค่ะ